สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวจ้า อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปจ้า พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้จ้ะ เอาลงไปผัดเด้อจ้า ผัดให้มันหอมจักหน่อยเด้อจ้า บัดทีนี้เราก็เอาหมูสับจ้า หรือว่าหมูบดมันน่ะลงไปผัดจ้า ซื้อมาจากตลาดนัดคือเก่าแหละจ้า ผัดผัดไป โคเลโคเลโคเล คนคนให้มันเข้ากันจ้า ผัดจนกว่ามันจะสุกเด้อจ้า บัดทีนี้เราก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวจ้า ซอสหอยนางรมจ้า แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึง ตามด้วยน้ำตาลทรายจ้า แล้วก็ผงนัวจ้า แล้วบัดทีนี้ก็คนโคเลโคเล ผัดให้มันเข้ากันเด้อจ้า บัดทีนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปจ้า ผัดจนว่าใบกะเพรามันสลดอะจ้า บัดทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูง่ายๆ มื้อนี้ก็ผัดกะเพราจ้า เราก็ผัดเพื่อที่ว่าสิใส่กล่องกับข้าวไปให้คนของใจของเราเด้อจ้า ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานจ้า ข้าวสวยร้อนๆ ใส่ลงกล่องข้าวจ้า กล่องข้าวอันนี้ก็ได้มาตอนที่ซื้อข้าวอะจ้า ซื้อข้าวกล่องจ้า แล้วก็ล้างเก็บไว้จ้า เพราะว่าเอาไว้ได้ใช้คือเก่า ฝาก็จะแตกแหน่จักหน่อยเด้อจ้า บัดทีนี้เราก็เอากะเพราที่เราผัดแล้วแล้วเอาลงไป เอาไว้ให้เขากินจ้า พ่อบ้านก็สิเข้างาน 10 โมง เลิก 2 ทุ่มจ้า ได้โอชั่วโมงหนึ่ง ลาวก็ซื้อกินก็ซื้อได้อยู่ แต่ว่าลาวก็ว่ามันก็บ่แซ่บ หรือว่าลาวญ้อกินก็บ่รู้จักคือกันเด้อจ้า มีเวลาก็เฮ็ดให้ลาวไป ส่วนใหญ่ก็สิเฮ็ดให้ก็ตอนที่ว่าลาวไปเข้า 10 โมงอะจ้ะ เพราะว่ามีเวลาเฮ็ด ยามเช้ายังบ่ทันได้เฮ็ดให้ลาวจ้ะ เพราะว่ายังบ่ทันมีเวลา ไสสิยากลูกน้อยอีก แล้วละจ้า กับข้าวห่อข้าวของคนของใจเฮาจ้า ไปเฮ็ดงานได้แล้วจ้า ฝากกดติดตามเพจเนสไนท์ แฟมิลี่แหน่เด้อจ้า ทั้งในติ๊กต็อก ในยูทูบก็มีจ้า ขอบคุณค่ะ